อืมปลาแขกตำพริก อือหือ ปลาแขกตอบขอเกม
อืม
นะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีงามครับ กินข้าวครับช่วงบ่ายช่วงตอนครับวันนี้ครับผัดคะน้าครับ ช่วงกักตัวอยู่บ้าน มีอะไรในตู้เย็นก็จับมาผัดยัดใส่จานนะครับ นี่จะผัดคะน้าหมูสามชั้นครับ ตอนนี้ก็ต้มน้ำซุปนะครับเนอะต้มน้ำซุปผักครับ มีผักกาดขาว อยู่ในตู้เย็นเอามา ต้มเป็นน้ำซุป ปลาแขกตำพริก ใส่ผัดคะน้าของเรานะครับ
คนกิน
พริกในสวนบ้านเนาะปลาแขกเนาะนี่เนาะ
แม่น
ไม่ได้ออกไปไหนนะครับช่วงนี้ครับอยู่แต่ในบ้าน นะครับอยู่แต่ในบ้านมาเป็น ตั้งแต่กลับจากอีสานมานะครับ นะครับอยู่แต่ในบ้าน จะพัดตอนบ่ายนี่ครับ มีนี่กินนี่ครับง่ายๆเลย ทอดไข่ดาว โปะไข่ดาวเนาะปลาแข็งเนาะ
อืมแม่น อาจารย์
นี่ครับ ไข่ดาวนะครับ ฝีมือลุงเบิร์ต ร่อนออกมาแล้ว หนึ่งฟองนะครับ เรียบร้อย ใส่ข้าวเลย ง่ายๆนะครับ กินมาเลยหอมขนาด หมู อืม ผัดคะน้าใส่หมูสามชั้นนะครับ อือหือ สุดยอด ผักหอมๆนะไปเนาะ
อืมเจียวหอมหอม กินเลยทีละเราก็พัฒนากันลง อืม
ใส่คะน้าลงไปครับ น้ำลงไป แล้วแขกจะปรุง ซีอิ๊วขาวปรุงรส
อันนี้หอม
ซอสหอยนางรมน้ำมันหอย
อืม อันนี้นิดหน่อย
แขกสอบขอกิม
อืม
<coughs> ใส่ผักเขียวด้วย ผักเขียวนะครับ น้ำปลาที่ไม่ใส่เลย
น้ำตาลให้กัน
นะครับแขกใส่ น้ำตาลลงไปนะครับ นิดหน่อย
มือเลย
รับรองครับล้ำแน่นอนเมนูนี้
อืม หอมว่ะ
หอม
เนาะ
หอมมาก
เตรียมจาน
มันจะลาดเข้าเลยเนาะไปเนาะ
อืม
ผงนัว
อืม
ลงไปหนึ่ง สองช้อนนิดหน่อยนะครับ ต้มน้ำซุปเขา สวยมากนะครับ สุดยอด เนี่ยน้ำ นิดหน่อย
อืม
นี่ครับ โอ้น่ากินมาก
จะอันสักที
เสร็จเรียบร้อยครับ
อ่า
ไข่ดาวของเขานะครับ ไข่ตักราดเลย ป๊าดนี่สีสันหน้าตา
อืม
น่ากินขนาดแต่
สุดยอด
คนละจานนะครับส่งบายนี่กินง่ายๆเลย ไม่ได้ออกไปไหนครับอยู่แต่ในอยู่แต่ในบ้านครับช่วงนี้
อืม
กินรับกินรับกินรับกินนอนครับนี่ครับ ไปไปกินกันเลยครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีงามครับมาครับกินข้าวครับ ช่วงบ่ายนะครับผัดคะน้าครับ มาป้าแขกมาเลยกินข้าว เบิร์ดต้องจิ้มพอก่อนฝีมือป้าแขกวันนี้
จากน้ำปลาก็บ่ฮู้
จางน้ำปลาก็เติมน้ำปลา ทำยังไงเลยคำแรก ครับ
เป็นได้ จะได้ก่อน
กรอบอยู่ น้ำซุปมันห่อน อืม
อืม
จะได้นำมาใครเนาะ
นำอยู่เนาะ
สุดยอด ฝีมือพัดต้องป้าแขก
ลงปุ๊บแสบดังปั๊บ
นะครับ อืม นี่ถ้าได้น้ำพริกน้ำปลาสักหน่อยมั้ง
เนาะ
น้ำซุปผักกาดขาว
ของพร้อมหน่อย ดีนะมีคนข้างหน้าเหลือสองกัน
เออลืมใส่อย่าง ใส่ตัวเตี๋ยว
ถ้าใส่ตัวเจียวกินจะหอมมันหน่อย ก็อยู่เหมือนกันนะเนี่ยกินตัวก็ตัวเอ๊ะขาดอย่างไรเนาะ เจียวนะ
อืม ดีมีน้ำซุปห่อนๆลงคอ ช่วงบ่าย
ตรงนี้เนาะ
ๆอืม เย็น ทำหนักเข้าคนละจานนะครับ ไข่ดาวด้วย อืม
เนาะ ต้มในกระเปย
มามา
เมาลุง ก้านนะ
การอยู่นี่นั่ง
อืม ตักเอา
น้ำซุปมันทอน ผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ อืม นี่บะแขลืมใส่พริกไทย แม่เนาะ
<laughs> แม่นพริกไทยหอมเจียว เนาะ
อืม
หิวข้าวหิวข้าวสองโมงแล้วนี่สองโมงป่ายแล้ว
มาแล้วเหงื่อแตกแล้วเต็มหน้าแล้ว อืม
อืมเฮ้ยตักใส่ถ้วยเรามาเลยอะลืมอะ
หิวข้าวเนาะ
อืม
นี่ครับ อืม
ไม่รู้
ปะเอาเนี่ยเอาเอาแบบสั้นๆวันนี้คลิปเนาะ พอหายคิดถึงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ครับ